วันนี้เรามาอยู่กับรถที่ขายดีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ เป็นรุ่น Highlander สี่ประตูยกสูงเกรด Z สำหรับตัวอย่างที่ไอจะรีวิวในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดใครดูเป็นเกียร์ออโต้ก็สามารถดูด้วยกันได้เพราะเขาแตกต่างกันแค่เกียร์เท่านั้นเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของเกรด Z เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมี สาม สีให้เลือกก็คือเป็นสีเทา สีบรอนซ์เงิน และสีขาว สีขาวก็คือสีขาวมุกเท่านั้นนะคะ ทุกคนจะไม่มีสีดำให้เลือกแล้วสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับด้านหน้าของเขาก็จะเป็นด้านหน้าแบบใหม่แล้วนะคะสำหรับของ สองพันยี่สิบหก นะคะ ไฟหน้าและไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่เลยนะคะสำหรับตัว Z ของ สองพันยี่สิบหก และในส่วนโคมไฟหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรมดำหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเส้นสายตรงนี้เข้ามาเป็นสีเงินค่ะ ส่วนกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเป็น two-tone สองชั้นนะคะ และบริเวณด้านบนกระจังหน้านะคะ ลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เขาออกแบบมาให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และแผงรังผึ้งก็จะออกมาในลักษณะแบบใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก นะคะ โดยรวมหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้เลย ในเกรดตัว Z ขึ้นไปนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะ ว่าจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งไฟด้านหน้าและไฟตัดหมอกเลยนะคะ ส่วนตัวล้อแม็กในเกรดตัว Z นะคะ เขาก็เปลี่ยนลายแม็กมาให้ใหม่เนาะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับรุ่นนี้เขาก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นยาง Bridgestone เบอร์ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เป็นยาง เอช ที นะคะ ซึ่งเป็นยางที่เหมาะกับถนนดำขับนุ่มเงียบประหยัดน้ำมัน ส่วนระบบเบรกของเขานะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกและด้านหลังเป็นดรัมเบรกและมีโลโก้ Highlander หรูหราแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Highlander ยกสูง และในส่วนของตัวฉีดน้ำก็จะอยู่บริเวณก้านปัดน้ำฝนตรงนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และในส่วนของบันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างแบบใหม่ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ มือเปิดประตูจะเป็นมือเปิดแบบโครเมียม แล้วก็จะมีสัญญาณการขโมยมาให้ในเกรดตัว Z ขึ้นไปนะคะ และยังมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้จะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย และในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี สีใสนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้ กันชนท้ายก็จะเป็นลวดลายแบบใหม่สำหรับด้านหลังนะคะ มือเปิดประตูหลังของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอย และในส่วนของภายในของเกรดตัว Z นะคะ ก็จะเป็นบุนุ่มหุ้มหนังมาไว้ให้แล้วนะคะ และเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังลวดลายใหม่แบบนี้เลยค่ะ ของปี สองพันยี่สิบหก เป็นเบาะ Coolmax นะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ในส่วนของด้านคนขับก็สามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลย และยังมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ อีกมากมาย และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง ตรงนี้จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ และปุ่ม Push Control มาให้ นี่เลยนะคะ บริเวณภายในของเขาก็จะดูหรูหราประมาณนี้เลยนะคะ จะเน้นไปในส่วนของความเป็นสีดำเท่ๆเนาะ แล้วก็นี่เลยนะคะ จะมีจุดวางแก้วน้ำให้หลายจุดเลยค่ะ ทุกคนทั้งฝั่งคนนั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านหลังเนาะก็จะมี ที่วางแก้วน้ำให้ด้วย ภายในของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเพดานหรือแผงประตูต่างๆนะ ก็จะเน้นตกแต่งไปด้วยสีดำเนาะแล้วก็ตัดสีเงินแบบนี้นิดนึงนะคะ และมีถุงลมนิรภัยให้หนึ่งคู่หน้า และกระจกนะคะ เมื่อเปิดกระจกมาจะมีไฟให้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งเลย แล้วก็ยังมีกล่องใส่แว่นตามาให้อีกด้วยนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านบนข้างๆไฟเลยนะคะ ส่วนด้านหลังของเขาก็จะมีแอร์แถวหลังมาให้นะคะสำหรับในตัวเกรด Z นะ มาพร้อม Type C แบบนี้สามารถใช้เสียบที่ชาร์จแบตได้เลย นี่เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเกรดตัว Z เนี่ยเป็นเกรดหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยสำหรับ Highlander นะคะสำหรับรุ่นนี้เขาจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็บอกเลยว่าขายดีทั้งคู่ และเปิดให้ทดลองขับแล้วนะคะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ แปด สปีดค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อพวกเราทีมงาน isuzu cck Online เข้ามาได้เลยนะคะ